รายการค้าวันที่ สิบสี่ มกราคม ส่งสินค้าให้บริษัทไทยวัฒนาสามัคคี จำกัด ตามคำสั่งซื้อจากลูกค้า Sale Order ส่งสินค้าครบตามจำนวน ออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สาม เราจะไปที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ กด Workflow ค่ะ กด Invoice สินค้าค่ะ เลือก หนึ่งจุดสอง ขายเชื่อค่ะ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขายเชื่อสินค้า กดโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่มรายการค้านะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงให้โปรแกรม Running ให้ค่ะ วันที่เอกสารนะคะ ลูกค้ารหัสใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เลือกบริษัทไทยวัฒนาสามัคคีจำกัดค่ะ ค้นหาเอกสารนะคะ ค้นหาระบุเป็นใบค่ะ ตอนนี้จะเห็นว่ารายการใบสั่งขายสินค้าที่อ้างอิงนะคะ จะมีหนึ่งใบกดเลือกค่ะ กดโอเคค่ะ จากโจทย์บอกว่าส่งสินค้าครบตามจำนวนนะคะ จะไม่มีการแก้ไขรายการค้านะคะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ เดบิตลูกหนี้การค้า สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกสิบห้า บาท เครดิตขายเชื่อ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เครดิตภาษีขาย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบห้า บาทค่ะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ เสร็จสิ้นสำหรับรายการค้าวันที่ สิบสี่ มกราคมค่ะ